สวัสดีค่ะ พบกับคนติดครัวจ้านะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปทำเมนูคั่วกลิ้งหมูสามชั้นกันค่ะ ส่วนผสมเราประกอบไปด้วยน้ำตาล กะปิ พริกแกง วันนี้เราใช้พริกแกงใต้นะคะ ใบมะกรูด และหมูสามชั้น เจ็ดร้อยกรัมค่ะ ไปทำกันได้เลยนะคะ นำหมูสามชั้นที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ใครจะหั่นบางกว่านี้ก็ได้นะคะ สำหรับหมูสามชั้น วันนี้เราใช้ เจ็ดร้อย กรัมในการทำเลยนะคะ เพราะว่าหลานๆชอบทานมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเอาใบมะกรูดนะคะ ซอยหั่นเก็บไว้ก่อนได้เลยนะคะ ซอยใบมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พักเก็บไว้ก่อนนะคะ เราจะไปเอาพริกแกงของเรากับกะปินะคะ เอามาผสมให้เข้ากันก่อนที่เราจะนำไปผัดนะคะ มันจะได้ทำให้กะปิไม่ติดกันเป็นก้อนค่ะ นำหมูที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงกระทะไปรวนได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าหมูของเรามีน้ำมันอยู่ในตัวแล้ว ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของหมูด้วย แล้วก็ทำให้เนื้อหมูของเรานะคะ นุ่มขึ้นค่ะ หลังจากที่เรารวนหมูเสร็จแล้วนะ แล้วก็ตักพักเก็บไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ผัดพริกแกงของเราให้หอมก่อนนะคะ ได้กลิ่นหอมๆแล้ว ก็ใส่หมูที่เรารวนสุกแล้วนะคะ ลงไปผัดกับพริกแกงได้เลยค่ะ ผัดหมูของเราเข้ากับพริกแกงแล้วนะคะ ตัดด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนชาได้เลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยที่เราหั่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ว้าว เราก็จะได้คั่วกลิ้งหมูสามชั้น หน้าตาน่าทานมาก บอกเลยนะคะ ว่ารสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ ก็สามารถเติมพริกแกงเผ็ดได้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ หากใครชอบเมนูแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับคนติดครัวจ้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ